สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีมีนธาตุน้ำค่ะ คนที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ มาดูด้วยกันได้ค่ะ เป็นการวางแผนชีวิต เป็นการดูโดยกว้างนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงไปที่คนใดคนหนึ่ง เป็นการดูเชื่อมโยงกับโหราศาสตร์ไทยค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ อัศวินถือดาบ โทษนะคะ เจ็ด เจ็ดถ้วยค่ะ แปดดาบค่ะ แปดถ้วย อ่ะ เก้าถ้วยค่ะ เด็กถือเหรียญ The Judgment สามไม้ ค่ะ ชาวราศีมีนธาตุน้ำ คู่ครองคนรัก ความรักของชาวราศีมีนธาตุน้ำก็คือดาวพุธปัตตนินะคะ และดาวพุธปัตตนิคู่ครองคนรักและเป็นดาวพุธครอบครัวพันธสัญญาผูกพัน ย้ายไปอยู่ในเรือนกรรมะการงานนะคะ กรรมะการงานอาชีพ สัมมาอาชีพการลงมือทำนะคะ กรรมะ มีดาวอาทิตย์อรินะคะ อริคือศัตรูคู่แข่ง มาอยู่ในเรือนกรรมะนะคะ กรรมะอาชีพการงาน ศัตรูคู่แข่งนะคะ อุปสรรคขวากน้ำ มาขวางในสิ่งที่จะก้าวที่จะก้าวไปนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคม และ วันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ การงานการกระทำของชาว ราศีมีนธาตุน้ำ นะคะ ที่เป็น บุคคลที่แข็งแรง กระกระฉับกระเฉงกระปรี้กระเป๋านะคะ ดาวกัมมะการงานอาชีพการกระทำสิ่งที่ทำไว้ทำดีได้ดีสิ่งที่ สร้างอะไรไว้ ในเรื่องกัมมะการงานอาชีพ นะคะความผูกพันกับคนรักนะคะ จะนำลาภผล มาให้นะคะ ตัวตนของชาวราศีมีน ตัวตนของตนเอง มาอยู่ลาภะ คือลาภผลประโยชน์ตนเองเป็นผู้ ลงมือทำค่ะ การงานอาชีพ จะมี คนรัก คอยช่วยเหลือ และตัวตนของตนเองจะเป็น ฝ่าย เลือกติดต่อการค้านะคะการลงมือกระทำด้วยตนเอง การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ ในการลงมือทำ หว่านพืชผลอะไรไว้นะคะในเรื่องการติดต่อ กับคนรัก กับการค้า ทางไกลนะคะ ก็จะ เกิด ผล ขึ้นเป็นรูปเป็นร่าง ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะและเริ่ม เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะคะตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม ดาวอังคารของชาวราศี มีนธาตุน้ำ ในเรื่องการเงินรายได้ผลประโยชน์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานี้นะคะ จะมั่นคง จับต้องได้ค่ะสิ่งที่ใฝ่ฝันอยากได้ ชาว ราศีมีนธาตุน้ำเป็นผู้ ลงมือทำให้เกิด เป็นรูปเป็นร่างนะคะ ฝันที่ใฝ่เอาไว้นะคะ จะก่อเกิด ให้เกิดความสำเร็จนะคะ สิ่งที่ใฝ่ฝันต้องการอยากได้ ค่ะก็มีอุปสรรคอรินะคะ ดาวศุกร์ ดาวความรัก ของชาว ราศีมีนธาตุน้ำ เล็ง นะคะเล็งไปที่ดาวราหู นะคะ ราหูก็คือวินาศความไม่โปร่งใส นะคะ ชาวราศีมีนธาตุน้ำจะมีเสน่ห์กับคนที่มีเจ้าของแล้วค่ะ ชาว ราศีมีน มีความสุข รุ่งเรืองนะคะ กับเพื่อนใกล้ชิด สนิทเหมือนญาติการติดต่อค้าขายทางไกล ประสบความสำเร็จค่ะ เป็นบุคคลที่ มีเสน่ห์ค่ะ เรามาดู ตำแหน่ง เจ็ดถ้วยนะคะ เกี่ยวกับความรัก ของชาวราศีมีนธาตุน้ำ เสา ย้ายมาอยู่ในเรือนลาภะ ก็คือความมั่นคงแข็งแรง ในลาภผลประโยชน์ในการงานอาชีพ ในเรื่องหลักทรัพย์ที่ดินพันธุบ้านพันธสัญญาความผูกพันคู่ครอง คู่บุญที่ร่วมสร้างด้วยกันมาค่ะ ชาวราศีมีนธาตุน้ำการงานจะมั่นคงด้วย ตนเอง ก่อร่างสร้างเอง นะคะ กัมมะวิโยลาภะก็คือ ดาวพฤหัสกับเสาร์กุมกันที่ลาภะก็จะมี ลาภใหญ่ ด้วยตนเอง เป็นคน ลงมือทำในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ เรามาดูไพ่ ตำแหน่ง เจ็ดถ้วยนะคะว่า ชาวราศีมีนธาตุน้ำ คิดกับความรักยังไงนะคะ ห้าดาบนะคะ Judgment สามไม้ สามเหรียญ สี่ไม้ ห้าเหรียญ The Chariot ค่ะ Chariot ชาว ราศีกุมธาตุน้ำ เราถาม ในตำแหน่งไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ว่าชาวราศี มีนธาตุน้ำรู้สึกคิดยังไง มีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความรัก ความรักของ ชาว ราศี มีนธาตุน้ำ มีประสบการณ์ความรัก นะคะ ความรักที่ ได้ มีประสบการณ์นั้น ทำให้ชาว ราศีมีน มีประสบการณ์ชีวิต มีความหวัง มีกำลังใจที่สร้างด้วยตนเองนะคะ ตัวตนของชาวราศีมีนมาอยู่ลาภะนะคะ เป็นคนที่ หาลาภผลประโยชน์ด้วยตนเอง การงาน เป็นรูปเป็นร่าง ความมั่นคงในความรัก กับการติดต่อกับ คนรัก เป็นคนที่คุ้นเคยกันค่ะ เป็นคนต่างถิ่นนะคะ เป็นไปได้ก็คือเป็นชาวต่างชาติต่างแดน มีความผูกพันมั่นคงต่อกันเป็นคนรู้จักกันค่ะ ติดต่อกันทางไกลค่ะ ดาวศุกร์คือดาวมรณะก็คือการเหินห่างเล็งไปที่ ดาวราหูนะคะ ราหูก็คือ ความไม่โปร่งใส นะคะ การเหินห่าง กับเพื่อน โอกาสที่จะกลับมา พบปะ ได้เจอกันอีกเพราะ เป็นคู่บุญกันมาก่อนค่ะ แต่ชาวราศีมีนธาตุน้ำต้องผ่าน ความรัก ความพลัดพรากมาก่อนนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ดาวอังคาร มาอยู่ในเรือนกระดุมพระคือการเงินรายได้ การงานอาชีพที่ชาวราศีมีนได้มุ่งมั่น ขยันขันแข็งในการสร้างธุรกิจเป็นการเริ่มต้นที่มั่นคงค่ะ การมีคนรักคอยช่วยเหลือ ติดต่อกันทางไกล ให้โอกาสกับชาวราศีมีน ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตในครั้งนี้นะคะ รหัสเสาร์คือตัวตนของชาวราศีมีนจะเป็นคนที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น มีความมั่นคงในลาภผลในการงานอาชีพที่เริ่มต้นนี้ค่ะ กับความรัก ก็เคยผ่านความรักนะคะ มีประสบการณ์เกี่ยวกับความรัก ผ่านการเยียวยารักษาตนเองกลับมาเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมไปนี้ค่ะ ดาวเสาร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนดาวเสาร์แม่ธาตุดิน ชาวราศีมีนธาตุน้ำผู้มีประสบการณ์ความรัก ผู้มีประสบการณ์ในการติดต่อค้าขาย ก็จะเริ่มสร้างด้วยความมุ่งมั่นค่ะ ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาของตนเองนะคะ อุปสรรคศัตรูคู่แข่งมีเข้ามา แต่การไม่ยอมแพ้ในการที่จะสร้างกรรมะการงานอาชีพใหม่จะประสบความสำเร็จด้วยตนเองค่ะ วันนี้เรามาดูคนรักของชาวราศีมีนธาตุน้ำค่ะ เป็นคู่บุญบารมีกันค่ะ ร่วมกันก่อร่างสร้างธุรกิจร่วมกันค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมนี้ค่ะ ยาวไปอีกหลายปีค่ะ คนรักของชาวราศีมีนธาตุน้ำ ราชินี ถือถ้วย The Justice The Chariot Hangman ห้าไม้ สามเหรียญ The Lover คนรักของชาวราศีมีนนะคะ เป็นนักปกครองค่ะ เป็นคนที่ ใจดีมีเมตตาใช้คุณธรรมนำชีวิตค่ะ คนรักของชาวราศีมีน เป็นบุคคลที่แข็งแรงแข็งแกร่งค่ะ เป็นไปได้ว่าเป็นชาวต่างชาติต่างแดน คนต่างถิ่นค่ะ มาพบเจอเจอกันนะคะ คนรักของชาวราศี มีน เป็นผู้แข็งแกร่งนักรบค่ะ ผู้ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านการงาน มี ประสบการณ์ในการลงทุนค้าขายในการติดต่อ การทำธุรกิจ นะคะ มีความนิ่งสงบ นะคะ คนรักของชาวราศีมีนติดต่อพูดคุยกัน บางครั้งก็ นิ่งเงียบหายไป ความรัก ของ คนรักของชาวราศีมีน เป็นบุคคลที่ ประสบความสำเร็จกับงานศิลปะนะคะ งานศิลปะ และเป็นคนที่ มีความสุข สงบ นะคะ คราวนี้ คนรักของชาวราศี มีน เรามาดูในตำแหน่งของไพ่ The Justice นะคะ ว่าคนรักของชาวราศีมีน รู้สึกยังไงคิดอะไรกับความรัก ไพ่ ตำแหน่งนี้ โอกาสของ คนรักของชาวราศีมีนมีโอกาส ได้แต่งงานนะคะ ตามประเพณี บุคลิก ออกคล้ายๆจะ ปราดเปรี้ยวคล่องแคล่วนะคะ ในการติดต่อค้าขาย มีความคิด ที่แตกต่างจาก คนอื่นนะคะ ในในกลุ่มจะเป็นบุคคลที่ ทำอะไรได้ หลายอย่างนะคะ อาจ เป็นไปได้ก็คือเป็นนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยา นะคะนักโหราศาสตร์นะเป็นบุคคลมุ่งมั่นที่ทำอะไรแล้ว ต้องทำให้สำเร็จค่ะ เป็น บุคคลที่ชอบการช่วยเหลือผู้คนนะคะเป็นคนที่แตกต่างจาก บุคคลทั่วไปนะคะนี่คือ คนรักของชาวราศีมีนค่ะ เรามาดูไพ่ตำแหน่ง The Justice นะคะคนรักของชาว ราศีมีนธาตุน้ำค่ะ ว่ารู้สึกอะไร เกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับ คนรักเกี่ยวกับชาวราศีมีน แปดเหรียญ หกดาบ Wheel of Fortune อัศวิน ถือถ้วย The Death เจ็ดไม้ ห้าไม้ค่ะ คนรักของชาวราศีมีนนะคะผ่านร้อนผ่านหนาวประสบการณ์ชีวิต ที่ผ่านมานะคะเป็นช่างมีความชำนาญเชี่ยวชาญ หลายอย่างนะคะผ่านวันเวลา ผ่านการโยกย้ายเดินทางโอกาสของ คนรักของชาวราศีมีนจะมีโอกาสได้เดินทางมาพบเจอกันนะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงให้ได้ไปเจอกับชาวราศีมีน เป็นบุคคลที่ มีประสบการณ์ในความรักนะคะยังไม่มีคู่นะคะ ความรักดาวศุกร์มรณะ คนรักของชาว ราศีมีนไปอยู่สุภะสุภะคือความรุ่งเรืองทางไกลนะคะดาวศุกร์เล็งไปที่ ดาวราหูก็คือ ความลึกลับนะคะเป็นคนที่ชอบทำงานอยู่เบื้องหลัง โหราศาสตร์แพทย์หมอพยาบาล ค่ะดาวศุกร์ ดาวความรักของชาวราศีมีนเล็งไปที่ราหูก็คือเป็น เพื่อนกันมาก่อนนะคะ เป็นเพื่อนทำมาค้าขายติดต่อกันมาก่อนเป็นคนรู้จักกัน เป็นบุคคลที่ เป็นนักปกครองที่ขยันขันแข็งในการหารายได้ค่ะทำงานหลายอย่าง ประสบความ สำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างมีประสบการณ์ชีวิตนะคะ คนรักของชาวราศีมีนโอกาสได้เดินทางไปพบปะเจอกัน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ ดาวศุกร์ดาวความรักของชาวราศีมีน ก็คือการเงิน รายได้ผลผลประโยชน์ จะร่วมแรงร่วมใจกันในการ เดินทางติดต่อ หาผลประโยชน์รายได้กันนะคะใช้วันเวลา ยาวไกลในการเริ่มต้น ชีวิต จากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งใหม่นะคะ ดาวเสาร์ และดาว พฤหัส นะคะ มากลุ่มกันที่ ลาภผลประโยชน์ของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนคนรักชาวราศีมีนจะมีโอกาสได้ ร่วมงานกันค่ะกรรมการงาน ที่ มีโอกาส ได้ตกลง ในการที่จะร่วมมือกัน